สวัสดีครับแม็กโตโต้คาร์วันนี้มาแนะนำรถหรูอีกสักหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นตัวของ Camry สองจุดห้า Hybrid navi ปี สองพันสิบห้า มือหนึ่งมานี่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะ โอ้โห บอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มค่ามาก ๆ นะครับ แล้วตอนออกมามือหนึ่งนี่ต้องมีคนรวยคนหรูมีสตังค์เท่านั้นนะถึงจะขับในตัวของคันนี้ได้นะครับไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะแต่ตอนนี้รูปลักษณ์รูปโฉมนี้มาเสิร์ฟถึงหน้าจอแล้วนะครับสวยงามเลยนะครับรถสีดำภายในสีเบจนะครับด้านข้างมาให้ครบนะล้อสวยนะครับโลโก้ไฮบริดเดิมๆแล้วก็ผมบอกกันเลยว่ากาลเวลาทำอะไรเขาไม่ได้เลยสภาพเดิมสวยจัดเลยคุณผู้ชมนี่สภาพนางฟ้าจริงๆเดี๋ยวผมพาไปชมภายในนะครับยิ่งได้เห็นภายนอกแบบนี้แล้วเปิดเข้าไปภายในคุณจะยิ่งชอบในเจ้า Camry สองจุดห้า Hybrid navi คันนี้ครับไปดูกันครับ โอ้โห อัดแน่นไปด้วยความหรูหราแล้วก็ฟังก์ชันจริงๆ คุณผู้ชมในตัวนี้ผมบอกได้เลยนะ เรื่องฟังก์ชันต่างๆ นี้ไม่แพ้ตัวท็อปในโฉมปัจจุบันเลยนะครับ เรียกว่าจัดมาให้เต็มๆเลย เอาดูพวงมาลัยกันก่อน ด้านหน้านี้ก็จัด multifunction มาให้นะครับ สวยสะอาดลายไม้ตรงนี้เดิมๆเลยนะครับ สวยมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าก็สวยสะอาดตามสไตล์ของ Camry หน้าจอตรงกลางก็ขนาดใหญ่นะครับ สามารถเป็นระบบแบบสัมผัสนะครับ สามารถกดได้จับได้หรืออะไรได้หมดเลยนี่ครับ สัมผัสได้จากหน้าจอได้เลยนะครับ สวยงามครับไร้รอยขีดข่วนนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าตัวนี้แอร์เป็นออโต้นะครับ แอร์หลังมีให้นะครับ ครบเลยนะครับ แล้วก็จุดสำคัญของเขาพวกปุ่มม่านไฟฟ้าต่างๆนี่คุณผู้ชมนี่อยู่ในตัวนี้แล้วนะครับ รุ่นใหม่มาตัวนี้อยู่ที่พวงมาลัยนะ บางทีต้องกดหานะครับ แต่รุ่นก่อนหน้านี้รุ่นนี้จัดมาให้ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ มีระบบเบาลมนะครับ นี่ที่เบาะด้วยจัดให้เลย ตัวนี้มีแค่ตัวในพวก สองจุดห้า Hybrid Premium นะ ถึงมีตัวฟังก์ชันนี้นะครับ Eco Mode อี วี Mode นี่มาให้ครบเลย ระบบความปลอดภัยมีให้ Blind Spot Monitor มีให้ Parking Sensor กันลื่นไถลตัวนี้ก็จัดให้ครบๆ แล้วภายในสีเบจสีครีมแบบนี้นะครับ กว้างขวางเวลาที่เราดูแล้วก็มองสบายตาใครที่ชอบอารมณ์ feel แบบ clean clean นะผมว่ามาคันนี้เลยตอบโจทย์แน่ในเรื่องของความหรูหราและความสะอาดป่ะเดี๋ยวไปดูราคากันดีกว่านะครับตอนที่มือหนึ่งออกห้างนี่อยู่หนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่านะครับตอนนี้ปี สิบห้า นะครับราคาน่าเล่นมากๆผมบอกเลยป่ะไปดูกันครับ เป็นยังไงบ้างครับ สวยภูมิฐานคลาสสิกพร้อมใช้แบบนี้กับราคาแค่ ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ rate ผ่อนนี่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ทักกันมาได้เลยนะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด นะครับ ที่โตออโต้คาร์มาทดลองขับมาทดลองชมภายในหรือมาดูตัวจริงเขาได้เลยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ